สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวพัฒนานะครับ ลาวพัฒนาจะออกเฉพาะวันจันทร์พุธศุกร์นะครับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับที่สิบนะครับจันทร์พุธศุกร์เท่านั้นนะลาวพัฒนานะครับออกเวลาสองทุ่มถึงสองทุ่ม ครึ่งนะครับของทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ ขอให้ทุกท่านเข้าใจตามนี้ด้วยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยก็ขอให้ทุกท่านเฮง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 มีความสุขไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับขอบพระคุณมากๆใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดถูกใจนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับการที่เรากดติดตามก็เพื่อไม่ให้พลาดนะในคลิปต่อๆไปนะ เพื่อการที่กดถูกใจก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับ วันนี้เราก็มาดูนะครับวันที่สิบ กุมภานะครับลาวพัฒนาเด่นเก้าศูนย์หนึ่งนะเน้นที่เก้ากับศูนย์นะครับ ศูนย์อะไรคะนี่ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เอาศูนย์ หกก็พอมันจะหลายชุด เก้า เก้า สอง สอง เก้า เก้า สาม สาม เก้า เก้า สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า ห้า เก้า เก้า หก หก เก้านะครับ ตัวรองคือหนึ่งนะอ่าหนึ่งใครก่อนอื่นให้เอาตัวรองไปพิจารณาก่อนนะครับ ส่วนเก้ากับศูนย์ รูดนะครับ รูด วิ่งนะครับ วิ่งครับตามนี้อ่า ครับจดเอาทุกตัวนะจดเอาทุกตัวนะครับจดเอาทุกตัวเลย เน้นทางไหนเน้นทางหน้านะอืมนะ ทางนี้นะครับอืมทางนี้ ทางหน้านะครับอืม ทางนี้นะ ส่วนทางนี้ทางนี้ก็อ่าเอาเอา เอาผิด ทางนี้ ทางนี้เบาๆนะครับตัวรองนะทางนี้เบาๆนะอ่าครับ ทางนี้ตัวรองนะครับประมาณนี้นะครับ ตัวรองนี่ก็คือหนึ่งนะเอาหนึ่งไปพิจารณาก่อนนะครับ อ่า เก้ากับศูนย์หนึ่งประมาณนี้นะ วิ่งรูดเก้ากับศูนย์นะครับ ลาวพัฒนาออกทุกๆวัน จันทร์ พุธศุกร์เท่านั้นนะครับสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งนะครับตามนี้เลยขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านได้เฮได้กรี๊ดกันนะครับได้เฮได้กรี๊ดกันนะขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านเฮงๆเฮงๆครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ